สวัสดีครับพบกับเลียดก๊กฉบับยกมาเล่าในตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ครับปีที่ สิบเจ็ด แห่งการครองแผ่นดินฉินของฉินหวางเจิ้งซึ่งก็ตรงกับ สองร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาลแม่ทัพเถิงตำแหน่งเน่ยสือนำทัพเข้ากดดันแคว้นหานแคว้นหานจำต้องส่งมอบเมืองถวายความอ่อนน้อมต่อฉินแคว้นหานจึงกลายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดต่อฉินครับนั่นก็คือจังหวัดอิงชวนจิ้นซึ่งก็เป็นอันสิ้นสุดแคว้นหานณ สองร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาลด้วยแม่ทัพเถิงเข้าควบคุมอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หานหวังอันต้องถอดใจนั้นก็คือว่าการขาดหานเฟยซึ่งต้องไปสังเวยชีวิตในแคว้นฉินในตอนที่แล้วครับด้วยฝีมือของหลี่ซือศิษย์ร่วมสำนักสวินจือด้วยกันนั่นเองครับต่อมาหลี่ซือก็ได้ทูลต่อฉินหวังเจิ้งว่ามีผู้ที่มีปัญญาเป็นชาวแคว้นเว่ยมาจากต้าเหลียงสติปัญญาดั่งเทพพยดาเก่งกว่าหานเฟยเสียอีกครับก่อนที่จะเริ่มความในตอนที่ เก้าสิบเจ็ด จะขอไปไขข้อข้องใจเรื่องหนึ่งของฉินหวังเจิ้งครับนั่นก็คือว่ามีท่านผู้ฟังถามเข้ามาว่าทำไมชื่อของฉินหวังเจิ้งจึงไม่เหมือนกับฉินหรือว่ากงท่านอื่นๆในแคว้นฉินหรือว่าแม้แต่แคว้นอื่นๆอย่างเช่นฉินนู่นหวางฉินนี่หวางหรือว่าฉูนู่นหวางฉูนี่หวางอะไรประมาณนั้นซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะมีทั้งคำว่าหุยมีเหวินมีอู่นะครับแล้วทำไมฉินหวางเจิ้งจึงไม่มีชื่อนั้นให้เรียกเรื่องนี้ก็จะพูดมาหลายครั้งนะครับว่าชื่อในการเรียกในชื่อจีนนั้นมีอยู่หลายชื่อครับเริ่มตั้งแต่ชื่อตั้งแต่เกิดนะครับจนกระทั่งชีวิตเนี่ยผ่านมาจนถึงช่วงชีวิตที่ผ่านพิธีกวนหลี่อายุ ยี่สิบ ปีของผู้ชายก็จะใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับที่เรียกว่าซื่อผู้หญิงก็จะเปลี่ยนชื่อตั้งแต่อายุที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับหรือว่าแต่งงานตามไปยุคสมัยก็จะเปลี่ยนไปเป็นก็จะมีชื่อรองเรียกกันนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นในสมัยสามก๊กเนี่ยโจโฉเล่าปี่ซุนกวนก็จะมีชื่อเมิ่งเต๋อเสวียนเต๋อจ้งโหมตามลำดับนะครับประมาณนี้นอกจากนั้นก็จะมีชื่ออื่นๆอีกอย่างเช่นตำแหน่งต่างๆอย่างเช่นถ้าเล่าปี่พระเจ้าอาก็จะเป็นหลิวหวงซู่หรือว่าจะเป็นเมืองที่ครองอยู่หลิวจิงโจก็จะเป็นเล่าเปียวนะครับชื่อต่างๆอย่างเช่นลักษณะของแต่ละคนตามสไตล์ของพวกนักปราชญ์ต่างๆก็จะเรียกกันไปตามลักษณะว่าคนนี้สติปัญญาดีคนนี้ว่องไวคนนี้รู้เรื่องนี้เก่งก็จะเรียกมีชื่อตามสไตล์ที่เรียกว่าห้าวนะครับส่วนชื่อที่กำลังถามกันอยู่นี้เหตุใดฉินหวังเจิ้งจึงไม่มีชื่อนั้นชื่อดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าสมัญญานามหรือว่าห้าวซึ่งเป็นชื่อที่แต่งตั้งหลังจากการที่ได้ตายไปละเป็นชื่อมรณกรรมซึ่งก็ผู้ที่ถูกตั้งเนี่ยไม่รู้นะครับว่าชื่อตนเองเนี่ยเป็นชื่อนั้นอย่างเช่นฉีหวนกงเนี่ยไม่รู้นะว่าตัวเองชื่อฉีหวนกงเพราะว่าตายไปแล้วมีคนมาตั้งให้ทีหลังตามลักษณะที่คนคนนั้นนี่เป็นอย่างเช่นฉีหวนกงหวนจะมีความหมายอีกอย่างหนึ่งหุยเหวินอู่ ซึ่งก็จะมีความหมายไปในแต่ละความหมายที่ตั้งให้กับบุคคลคนนั้น ชื่อบางคนเนี่ยก็จะมีความหมายไปทางที่ไม่ดีก็มีนะครับ เขาเรียกว่าสมัญญานาม ดังนั้นคำตอบตรงๆจากเอกสารใดๆซึ่งอ้างอิงไม่ได้เนี่ยวณิพกหาไม่ได้นะครับ แต่จากความหมายของสมัญญานามคือการตั้งย้อนหลังให้ ข้อสันนิษฐานของวณิพกเอง จึงคิดว่าเมื่อสมัญญานามเป็นชื่อที่ถูกตั้งตามหลังโดยกษัตริย์หรือว่าผู้ปกครองที่มาตั้งให้ทีหลังเนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นครับที่อ้อสื่อหวงตี้หรือว่าฮ่องเต้พระองค์ที่สองเนี่ยจะไปตั้งสมัญญานามย้อนหลังให้กับจินสื่อหวงตี้หรือว่าจินซีฮ่องเต้เนี่ยย้อนกลับไปเป็นหวางอีกครั้งหนึ่งในเมื่อได้กลายเป็นฮ่องเต้หรือว่าองค์จักรพรรดิแล้วจึงไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องไปลดยศให้กับจินซีฮ่องเต้พระองค์นี้ครับดังนั้นเมื่อกล่าวถึงฉินหวางผู้นี้จะต้องเจาะจงลงไปว่าเป็นฉินหวางคนใดจึงนำเอาชื่อมาต่อท้ายว่าฉินหวางเจิ้งนะครับนี่เป็นข้อสันนิษฐานจากความหมายของสมัญญานามของวณิพกเองส่วนท่านผู้ฟังท่านใดจะมีคำอธิบายที่ถูกต้องและมีข้ออ้างอิงดีมากกว่านี้ก็ขออนุญาตนำแนวความคิดนะครับแปะไว้ที่ความคิดเห็นด้านล่างจะได้ปักหมุดความเห็นให้ท่านผู้ฟังท่านอื่นได้ไปอ่านตามความคิดเห็นด้านล่างวิดีโอครับและนี่ก็เป็นคำตอบที่นำมาฝากในคลิปนี้ครับ กลับกันเข้ามาในเส้นเรื่องของเลียดก๊กฉบับยกมาเล่าในตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ครับชินหวังเจิ้งเมื่อได้ยินหลี่ซือทูลมาดังนั้นก็อยากทราบว่าเว่ยเหลียวขณะนี้อยู่ที่ใดมาจากไหนเมื่อไหร่จะเข้ามาหลี่ซือก็บอกว่าเว่ยเหลียวคนนี้เป็นคนที่รักสันโดษนะปกติเนี่ยตอนนี้ก็มาจากแคว้นเว่ยละมาอยู่ในแว่นแคว้นของแคว้นฉินเราจำจะต้องไปเชิญตามประเพณีมาชินหวางเจิ้งผู้ซึ่งตอนนี้ได้ทราบแล้วว่าลำพังกำลังทหารเพียงอย่างเดียวก็ไม่อาจที่จะไปพิชิตแผ่นดินได้ด้วยการใช้ความรุนแรงอย่างเดียวประวัติศาสตร์แคว้นฉินตั้งแต่ต้นมาได้พัฒนาขึ้นมาก็เพราะสติปัญญาของปราชญ์จากต่างแคว้นเมื่อได้ฟังดังนั้นก็จัดแจงสิ่งของให้ขุนนางไปเชิญเว่ยเหลียวมาครับชินหวังเจิ้งเห็นเว่ยเหลียวเข้ามาก็คำนับเว่ยเหลียวตามประเพณีอย่างศิษย์อาจารย์ครับท่วงทีของเว่ยเหลียวก็เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดจริงจึงได้ถามเว่ยเหลียวว่าข้าพเจ้าจะทำการใหญ่รวบรวมหัวเมืองทั้งปวงเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เว่ยเหลียวจึงบอกว่าถ้าจะคิดทำการรวมเมืองต่างๆมาอ่อนน้อมต่อท่านเรื่องแรกที่จะต้องทำก็คืออย่าให้หัวเมืองต่างๆรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวทำการโดยสะดวกเด็ดขาดเหมือนเมื่อครั้งที่เขารวมตัวกันเป็นพันธมิตรมาโจมตีท่านนั้นอย่าให้เกิดขึ้นอีก ในทางประวัติศาสตร์แล้วนะครับจริงๆเว่ยเหลียวเนี่ยเข้ามาในแคว้นฉินหลังจากการจากไปของหลี่ปู้เหว่ยเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับจึงทำให้มุมมองชื่นชมเว่ยเหลียวว่าเป็นผู้ที่รู้เวลาเข้าเวลาออกเวลาวางมือแต่ว่าเว่ยเหลียวจะได้วางมือไหมเหมือนกับปราชญ์คนอื่นๆที่ต้องมาสังเวยชีวิตในแคว้นฉินเนี่ยก็ต้องดูกันยาวๆไปนะครับเขามาจากต้าเหลียงความคิดของเว่ยเหลียวเนี่ยจะเป็นแนวคิดของนิตินิยมหรือว่าฝ่าเจีย ซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกันครับกับพวกหานเฟยซางยางหลี่คุยหลี่ซือพวกนี้กำลังมาแรงในช่วงนี้ซึ่งวณิพกก็ได้อธิบายแนวคิดนี้ในวิดีโอที่ผ่านมาแล้วเหตุที่มาหลังหลี่ปู้เหวยเพราะว่าขณะนั้นหลี่ปู้เหวยยังมีความคิดเก่าอยู่นั่นเองครับถ้าเข้ามาในช่วงนั้นก็อาจจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นนี้กับฉินหวางเจิ้งแต่อย่างใดในขณะที่หลี่ซือนั้นเข้ามากระโดดเข้ามาก่อนเพราะว่าจะไม่ยอมให้ยุ้งข้าวยุ้งนี้ไปตกอยู่ในมือใครเว่ยเหลียวนั้นไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์เท่าใดครับเขาเข้ามาเพื่อที่จะนำความคิดมาทำให้เกิดผลให้มากที่สุดในเมื่อขณะนั้นคนที่จะนำไปปฏิบัตินั้นคือหลี่ซือครับจึงมีคำที่บันทึกในสื่อจี้ว่าแผนการที่เว่ยเหลียวจะคิดต่อไปนี้เว่ยเหลียวเป็นผู้วางแล้วก็หลี่ซือเป็นคนกระทำในการรวบรวมแคว้นต่างๆครับถ้าย้อนกลับไปในปีที่แม่ทัพเหมิงอ้าวได้ถึงแก่อสัญกรรมไปนั้นเราจะเห็นว่าหลี่ปู้เหวยเนี่ยได้มาทุกอย่างแล้วแต่สิ่งที่เขาอยากจะแสดงอีกอย่างนึงก็คือว่าความเป็นผู้มีภูมิทางด้านการปกครองการเมืองต่างๆและเป็นการแสดงอำนาจที่เขามีอย่างหมดจดครับขณะนั้นหลี่ปู้เหวยได้รวบรวมพวกนักวิชาการต่างๆมาเขียนหนังสือประวัติศาสตร์เป็นประวัติศาสตร์สำหรับคนแซ่หลี่หรือว่าหลี่ซื่อชุนชิวก็เป็นแนวคิดของของระบบเก่านะครับเป็นเรื่องคลาสสิกเน้นเรื่องคุณธรรมต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้เข้ากับแนวคิดของทางด้านของฝ่าเจียมากนักโดยตอนนั้นเนี่ยหลี่ปู้เหวยได้นำหนังสือตรงนี้เนี่ยไปปิดประกาศไปทั่วเมืองแล้วก็ประกาศว่าถ้าใครสามารถที่จะแก้คำผิดในหนังสือตัวนี้ได้เพียงตัวเดียวเขาจะให้รางวัลเป็นทองคำ หนึ่งพัน ชั่งครับรู้ไหมครับว่าหนังสือตั้งยาวเหยียดเนี่ยไม่มีใครแก้คำผิดได้อีกในหนึ่งครับมันเป็นการแสดงอำนาจของหลี่ปู้เหวยว่าแม้จะผิดก็ไม่มีใครที่กล้าไปแก้นั่นคือการประกาศทั้งภูมิรู้ของตนเองเป็นการประกาศทั้งอำนาจของหลี่ปู้เหวยในขณะนั้นครับทำให้เว่ยเหลียวไม่กล้าที่จะเข้ามาในแคว้นฉินณเวลานั้นหนึ่งปีถัดจากที่ หลี่ปู้เหวยตายไปเว่ยเหลียวเข้ามาในแคว้นฉินครับพร้อมที่จะทำงานรับใช้ฉินหวางเจิ้งหลังจากที่เว่ยเหลียวให้ความคิดไปว่าทุกแคว้นต้องไม่ร่วมมือกันฉินหวางเจิ้งจึงตอบไปว่าที่ท่านว่ามานั้นมันก็ถูกต้องนะแต่ว่าจะทำอย่างไรเล่าที่จะไม่ให้แคว้นทั้งปวงกลับมาร่วมคิดร่วมอ่านกันเหมือนแต่ครั้งที่ยกทัพมาตีเมืองเราเว่ยเหลียวจึงตอบไปว่าก็อย่างที่ว่านั่นแหละการใช้อำนาจของผู้ปกครองนั้นก็ต้องทำให้ถูกต้องมอบหมายงานให้กับคนที่มีทั้งความสามารถและคนที่ภักดีต่อเราขณะนี้แว่นแคว้นต่างๆนั้นคนมีความสามารถแต่คนที่ภักดีสัตย์ซื่อต่อแผ่นดินนั้นมันน้อยนักคนโลภนั้นก็หวังที่จะเอาเงินทองเข้าหาตัวเป็นขุนนางใหญ่ในแคว้นต่างๆข้าพเจ้าขอเสนอแผนจารชนปล้นแคว้นนั่นก็คือท่านอาจจะต้องเสียทองคำไป หลายสิบหมื่นเพื่อที่จะได้มาซึ่งจรชนปล้นแคว้นเหล่านี้ขุนนางในเมืองต่างๆก็จะมีใจรักภักดีต่อท่านกระทำการเป็นไส้ศึกในแต่ละหัวเมืองอำนาจก็จะมาอยู่ในแคว้นฉินสิ้นฉินหวางเจิ้งได้ฟังก็เห็นชอบครับท่านว่านี้มันดีนักว่าแล้วจึงจัดสิ่งของเงินทองใช้สอยต่างๆให้กับเว่ยเหลียวแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เว่ยเหลียวนั้นเข้ามาปรึกษาราชการกันอยู่เนืองๆครับแผนการของเว่ยเหลียวก็คือนอกจากจะใช้กำลังทหารแล้วยังจะใช้การติดสินบนขุนนางที่กังฉินขุนนางที่เป็นกังฉินในแต่ละแคว้นให้ทำการจากภายในทำให้แคว้นต่างๆนี่อ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับเรามาดูว่าแผนการแรกของเว่ยเหลียวจะเป็นอย่างไรฉินหวังเจิ้งให้เว่ยเหลียวมาปรึกษาในทุกๆวันครับเว่ยเหลียวไม่ได้เป็นที่อิจฉาของหลี่ซือนะครับเพราะว่าด้วยนิสัยต่างๆหลี่ซืออาจจะมองว่าครับเว่ยเหลียวคนนี้มีแนวคิดที่ตรงกับตนเองมากที่สุดและวันหนึ่งเว่ยเหลียวอาจจะไม่อยู่ละเป็นคนที่สมถะไม่ได้ปรารถนาในตำแหน่งทรัพย์สินเท่าใดนักและก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแหละครับเว่ยเหลียวนั้นหลังจากที่เสนอแผนให้กับฉินหวางเจิ้งแล้วก็ได้พูดกับบรรดาลูกศิษย์ต่างๆครับว่าเราได้พินิจดูลักษณะของฉินหวางเจิ้งแล้วเป็นคนที่จมูกใหญ่ตายาวหน้าอกเต็มใหญ่ดังเสือร้ายกาจบันทึกสื่อจี้ก็ว่ามาดังนั้นครับบอกว่าฉินหวางเจิ้งนาสิกโด่งเนตรยาวอุระนูนเสียงดุดหมาในดุร้ายยามยากน้อมกายกลับร้ายเมื่อสมประสงค์นั่นก็คือเว่ยเหลียวได้แสดงความเห็นกับบรรดาศิษย์ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีความหมายแต่วันหนึ่งถัดไปห้าสมประสงค์แล้วเราอาจจะอยู่กับฉินหวางเจิ้งไม่ได้ เว่ยเหลียวจึงลอบหนีจากแคว้นฉินทันทีหลังจากที่ได้เสนอแนวคิดในการรวมแผ่นดินให้กับฉินหวางเจิ้งไปแล้วขุนนางจึงเอาความไปบอกกับฉินหวางเจิ้งครับฉินหวางเจิ้งเสียใจครับตกใจกลัวว่าจะสูญเสียคนมีปัญญาไปเหมือนที่หานเฟยได้ฆ่าตัวตายไปในครั้งนั้นก็เหมือนรู้สึกว่าดังแขนขาดออกจากกายข้างหนึ่งครับขณะนั้นจึงได้ให้ขุนนางขึ้นเกวียนเร็วตามเว่ยเหลียวไปทั้งสี่ทิศตามตัวกลับมาได้ครับเว่ยเหลียวก็ถูกนำตัวมาให้กับฉินหวางเจิ้งแต่ไม่ได้โกรธนะครับไม่ได้นำมาทำร้ายไม่ได้นำมาลงโทษแต่อย่างใดแล้วจึงบอกว่าเราจะชุบเลี้ยงท่านโดยสุจริตท่านอย่าได้เอาใจออกหากเราเลยฟ้าดินทั้งปวงเป็นพยานเถิดฉินหวางเจิ้งสาบานต่อเว่ยเหลียวครับว่าล่าแล้วก็ยกเอาตำแหน่งกัวเว่ยซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้กับเว่ยเหลียวทีเดียวครับตำแหน่งกัวเว่ยเนี่ยจริงๆเว่ยเหลียวมีอีกชื่อหนึ่งนะครับรวมกันก็เป็นกัวเว่ยเหลียวนะครับกล่อนคำมาเป็นเว่ยเหลียวในที่สุดแล้วก็บรรดาศิษย์ของเว่ยเหลียวนั้นก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนนางต่างๆทั้งสิ้นตอนนี้ฉินหวางเจิ้งได้ทำตรงข้ามกับนโยบายที่เคยออกมาด้วยอารมณ์ส่วนตัวที่เคยขับไล่ชาวต่างแคว้นต่างๆให้ออกจากบ้านจากเมืองไม่เว้นแม้แต่ข้าราชการขุนนางที่ รับใช้แคว้นฉินอยู่ก็ตามจนได้หลี่ซือครับเตือนสติแล้วก็กลับมาเปิดใจอีกครั้งตอนนี้คนที่มีสติปัญญาซึ่งมาอาศัยทำการอยู่ในแคว้นฉินนั้นได้มาแล้วทำความดีก็ได้บำเหน็จรางวัลเป็นอันมากครับมอบสิ่งของเงินทองให้แล้วก็นำเอาผู้ที่มีสติปัญญาเข้ามาในแคว้นเพิ่มมากขึ้นอีกครับฉินหวางเจิ้งจึงถามเว่ยเหลียวว่าเราจะคิดเอาหัวเมืองต่างๆตอนนี้จะเริ่มแผนไปตีเมืองใดก่อนเว่ยเหลียวบอกว่าเมืองหานทุกวันนี้ก็ร่วงโรยไปแล้วให้ไปเอาแคว้นหานก่อนหลังจากได้แคว้นหานไปเอาแคว้นเว่ยแล้วก็แคว้นเจ้าเมืองสามจิ้นนี้ต้องได้มาก่อนหลังจากได้สามจิ้นแล้วจึงไปเอาแคว้นฉู่หลังจากได้ฉู่แล้วจึงไปตีแคว้นฉีแคว้นเยียนทุกเมืองก็จะราบเป็นหน้ากลองสิ้นฉินหวังเจิ้งบอกว่านี่ท่านไม่ได้อ่านลายกลุ่มใช่ไหมไอ้แคว้นหานนี่มาสยบต่อเราแล้วแล้วก็แคว้นเจ้าเนี่ยก็ได้มาอ่อนน้อมต่อเราแล้วเช่นกันเพียงแต่ยังไม่ได้กลายเป็นเมืองขึ้นของเราก็เท่านั้นถ้าจะไปตีแคว้นเจ้าเนี่ยมันก็จะไม่มีข้ออ้างอะไรนะเว่ยเหลียวจึงบอกว่าในเมื่อแคว้นหานมาอยู่กับเราแล้วเป็นจังหวัดแล้วเนี่ยเราก็จะหาเรื่องไปตีแคว้นเจ้าให้ได้เพราะว่าจะไปยกไปตีโดยปกติคนก็จะมองว่าเราไม่มีสัตว์มีธรรมรับเขาไว้เลี้ยงดูแต่ก็ไปตีเอาบ้านเอาเมืองเขาดังนั้นมันก็จะไม่ชอบดังคำที่ท่านว่านานไปเมืองต่างๆก็จะแข็งเมืองกับท่านขึ้นมาเพราะฉะนั้นให้ท่านยกทัพไปตีแคว้นเว่ยก่อนข้าพเจ้าจะให้หวังเอ้าซึ่งเป็นศิษย์ของข้าพเจ้าเนี่ยไปบอกกับเจ้าแคว้นเว่ยให้ไปขอทัพจากแคว้นเจ้ามาช่วยแคว้นเว่ยเมื่อแคว้นเจ้าเคลื่อนทัพเมื่อใดนั่นแหละจึงเป็นความผิดของแคว้นเจ้าเราจะได้เอาผิดกับแคว้นเจ้าโดยการส่งทัพไปตีแคว้นเจ้านี่แหละคือเป็นจุดเริ่มต้นของการตีเว่ยและเจ้าในครั้งนี้เพราะสองแคว้นนี้จะช่วยเหลือกันโดยตลอดชินหวังเจิ้งได้ฟังก็เห็นด้วยครับจึงส่งให้แม่ทัพหวนฉีคุมทหารเอกสิบหมื่นยกออกจากด่านหานกู่พูดจากันว่าจะไปตีแคว้นเว่ย หวนฉีก็ออกมาจัดแจงทัพเดินทางออกไปตามคำสั่งครับกิตติศัพท์รู้ไปถึงแคว้นเว่ยครับว่าชินหวังเจิ้งจะยกมาตีฝ่ายศิษย์ของเว่ยเหลียวก็เดินทางครับรับมอบทองคำจำนวนหนึ่งจำนวนมากนะครับติดตัวออกไปเพื่อทำตามแผนของเว่ยเหลียวว่าจะทำอย่างไรให้เอาผิดแคว้นเจ้าและในขณะเดียวกันจะทำอย่างไรให้แคว้นเจ้านั้นอ่อนแอลงเว่ยจิงหมินหวางครับเป็นเจ้าแคว้นเว่ยในขณะนั้นเมื่อรู้ว่าทัพฉินยกมาก็ตกใจปรึกษาขุนนางว่าจะทำอย่างไรพอดีกับหวังเอ้าครับซึ่งเป็นศิษย์ของเว่ยเหลียวเดินทางมาถึงบอกว่าจะออกความคิดเสนอให้ฉินนั้นยกทัพกลับไปให้จงได้เว่ยจิงหมินหวางจึงให้นำตัวเอาหวังเอ้านั้นเข้ามาบอกว่าท่านจะทำประการใดให้เรารอดไปในครั้งนี้ได้หวังเอ้าจึงว่าแคว้นหานกับแคว้นเจ้าแคว้นเว่ยสามจิ้นสามเมืองนี้อุปมาเหมือนดังเช่นฟันกับปากปกปิดกันอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจึงรับทัพแคว้นฉินได้ในอดีตครั้งนี้หานอ๋องก็ได้ไปยอมถวายเมืองให้กับแคว้นฉินแล้วเหลือเพียงแค่เว่ยกับเจ้าเท่านั้นแต่ว่าแคว้นเจ้าเองเนี่ยก็ติดปัญหาอยู่ที่ว่าได้เข้าไป เฝ้าฉินหวางเจิ้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดูจะสนิทสนมกันด้วยมันก็ยากอยู่เช่นกันเว่ยจิงมินหวางจะบอกว่าเอาแล้วยากแล้วท่านบอกว่าไหนบอกว่าจะทำจะทำการช่วยเราได้ล่ะแล้วท่านจะทำประการใดหวังเอ้าจึงบอกว่า ท่านจงเอาตัดดินแดนส่วนหนึ่งไปให้กับแคว้นเจ้าเสียให้แคว้นเจ้านั้นนำทหารลงมารักษาดินแดนส่วนนั้นไว้ถ้ากองทัพฉินยกมาก็จะปะทะกับแคว้นเจ้าก่อนแคว้นเจ้าก็จะชวนกันรับทัพแคว้นฉินแคว้นเว่ยก็จะไม่เสียเว่ยจิงมินหวางก็บอกว่าท่านว่าทั้งนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่าเหตุไฉนล่ะแคว้นเจ้าจึงจะยอมรับเอาดินแดนนั้นไว้แล้วก็ยกทัพลงมารักษาดินแดนปะทะกับแคว้นฉินอย่างที่ท่านว่าในเมื่อในประวัติศาสตร์นั้นก็เคยมีก่อนที่จะเกิดศึกฉางผิงแคว้นเจ้านั้นก็เคยรับดินแดนไปแล้วแล้วก็ต้องมาประสบกับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงกับแคว้นเจ้าครั้งนี้ท่านจะทำประการใดเล่าหวังเอ้าจึงบอกว่าแคว้นเจ้าทุกวันนี้สิทธิ์ขาดอยู่กับขุนนางผู้หนึ่งชื่อว่ากัวไคข้าพเจ้าเห็นว่ากัวไคคนนี้ก็ชอบพอกับข้าพเจ้ามาแต่ครั้งก่อนจะอาสาไปว่ากล่าวให้แคว้นเจ้านั้นรับเอาเมืองเย่ไปให้จงได้เว่ยจิงหมินหวางได้ฟังก็เห็นด้วยครับจึงทำหนังสือให้กับหวังอ้าวกับแผนที่เมืองไปมอบให้กับเจ้าเต้าเซียงหวางหวังอ้าวรับเอาแผนที่แล้วก็เดินทางไปหากัวไคณแคว้นเจ้าครับเอาทองคำ สามพันชั่งไปเป็นกำนันให้กับกัวไคด้วยครับแล้วจึงบอกว่าเว่ยหวางให้ข้าพเจ้ามาหาท่านด้วยตอนนี้กองทัพฉินมาตีแคว้นเว่ยจึงได้มอบเมืองนี้สามเมืองให้กับเจ้าเต้าเซียงหวางท่านได้โปรดกรุณาแต่งทหารยกไปช่วยแคว้นเว่ยด้วยเถิดกัวไคได้สินบนก็มีความยินดีครับกัวไคเป็นคนโลภมากนะครับโลภจริงๆครับแล้วจึงเอาเนื้อความไปบอกให้กับเจ้าเต้าเซียงหวางแล้วก็หว่านล้อมจนเจ้าเต้าเซียงหวางเนี่ยยอมรับเอาสามเมืองนั้นไว้แล้วก็สั่งจัดทัพนะครับเพื่อไปรักษาสามเมืองนั้นไว้ซึ่งสุ่มเสี่ยงมากครับเมื่อไปตั้งอยู่แล้วเนี่ยมันจะปะทะกับทหารแคว้นฉินแน่ๆและมันก็จะปะทุขึ้นเป็นความผิดของแคว้นเจ้าที่ยกมาช่วยแคว้นเว่ยเข้าทางแคว้นฉินครับฉินหวางเจิ้งรู้ว่าแคว้นเจ้ายกทัพมาดังนั้นจึงรีบให้ไปบอกหวนฉีให้ยกเข้าไปตีสามเมืองดังกล่าว ในที่สุดหวนฉีได้รับคำสั่งก็ยกทหารเข้าตีครับจนมีชัยเหนือทหารแคว้นเจ้าทหารแคว้นเจ้ายกทัพกลับไปยังหานตาลทันทีครับมีหนำซ้ำหวนฉีตีต่อได้ดินแดนแคว้นเจ้าอีกเก้าหัวเมืองความรู้เข้าไปจนถึงหานตาลเมืองหลวงแห่งแคว้นเจ้าครับจึงมีขุนนางบอกว่าขณะนี้แคว้นฉินยกมาแม่ทัพที่พอจะรับมือแคว้นฉินได้ก็มีเหลียนพอผังหนวนเย่เจียนแต่บัดนี้ผังหนวนกับเย่เจียนก็ได้ตายไปแล้วยังเหลือแต่เหลียนพอเท่านั้นจงให้มีหนังสือไปให้แม่ทัพเหลียนพอกลับมาเถิด คือขณะนี้เนี่ยเหลียนพอนะครับถูกปลดแล้วก็หนีไปอยู่แคว้นเว่ยแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าเหลียนพอไปอยู่แคว้นเว่ยก็ไม่ได้ถูกใช้งานเพราะว่าเจ้าแคว้นเว่ยนั้นไม่ได้ไว้ใจให้เลี้ยงไว้เฉยๆนะครับเพื่อจะกักเสือเอาไว้ในจั่นกลัวใครได้ยินดังนั้นครับเขาเป็นคนที่มีความพยาบาทกับเหลียนพออยู่ตั้งแต่ตอนที่แล้วตั้งหลายตอนแล้วนะครับว่าถูกเหลียนพอนั้นตวาดเอากลางงานเลี้ยงเนี่ยเขาก็กลัวว่าเหลียนพอจะกลับมาประกอบกับเขาได้รับงานมาจึงบอกกับเจ้าเต้าเซียงหวางว่าเหลียนพอนั้นก็อายุได้ตั้งเจ็ดสิบปีเศษแล้วก็คงจะทำสงครามไม่ได้หรอกถ้าท่านจะไปเอามาเนี่ยก็ให้คนไปสืบสวนดูก่อนจะได้รู้ว่าทำงานได้จริงหรือเปล่าคือแกมั่นใจนะครับว่าเหลียนพอเนี่ยน่าจะทำงานไม่ได้แล้วล่ะแต่ก็อีกใจหนึ่งก็ยังกลัวๆอยู่เช่นกันครับว่ายังจะมีไฟอยู่หรือเปล่าเจ้าเต้าเซียงหวางก็ส่งให้คนสนิทของแกเนี่ยไปหาเหลียนพอณแคว้นเว่ยพร้อมกับเสื้อเกราะอย่างดีกับม้าดีสี่ตัวไปให้กับเหลียนพอครับกลัวใครได้ยินข่าวว่าทหารคนนี้เนี่ยจะไปหาเหลียนพอก็กลัวว่าจะกลับมารายงานว่าเหลียนพอนั้นมีกำลังแข็งแรงหรือว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานอีกครั้งจึงไปหาทหารรายนี้ที่บ้านพร้อมกับทองคำหนักสิบตำลึงนะครับโอ้โหก็ได้มาตั้ง สามพัน นะครับแบ่งไปตั้งสิบตำลึงก็ถือว่าเยอะแล้วแหละก็แบ่งให้แล้วก็ทหารรายนั้นก็ถามว่านี่ข้าก็ไม่ได้มีธุระอะไรกับท่านเนี่ยเอาทองมาให้ทำไมเนี่ยกลัวใครบอกว่าท่านรับไว้ก่อนแล้วจะบอกเอาก็รับไปแล้วทองเนี่ยรับมาแล้วนะครับพอทองเข้ามือเสร็จเนี่ยกลัวใครจึงบอกว่าเหรียญพอกับเราเป็นคนที่มีพยาบาทกันแล้วก็จะไม่ขอเห็นหน้ากันอีกถ้าเหรียญพอกลับมาเราเนี่ยตายแน่ๆถ้าท่านเห็นว่าเหรียญพอมีกำลังที่กล้าแข็งอยู่ก็ตามท่านจงมาบอกกับเจ้าเต้าเซียงหวางว่าเหรียญพอเป็นคนแก่ชราเสียคนไปแล้วเอามาทำราชการไม่ได้จงช่วยกรุณาเอาเป็นธุระกับเราด้วยเถิดแหมทองก็รับไปแล้วสิครับก็จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นงานเพียงเท่านี้ก็อย่าได้วิตกเลยค่ะก็กลัวเหมือนกันแหละว่าเหรียญปอจะแก่แล้วโอ้โหคนอะไรตั้งเจ็ดสิบกว่าปีจะมาทำศึกสงครามได้ว่าแล้วก็รับเอาทองเข้าบ้านไปเก็บไว้ในตู้เซฟขึ้นม้าแล้วก็ไปหาเหรียญพอณแคว้นเว่ยครับเมื่อไปถึงเหรียญพอณบ้านก็บอกว่าเจ้าเต้าเซียงหวางให้ข้านำเอาสิ่งของมาเยี่ยมเยียนท่านเหรียญพอรู้เลยครับแกบอกว่าอ๋อกองทัพฉินยกไปตีแคว้นเจ้าใช่ไหมทหารรายนั้นยังบอกว่าแล้วท่านรู้ได้ยังไงอะ เหรียญพอบอกว่าก็เรามาอยู่ที่แคว้นเว่ยตั้งหลายปีแล้วไม่มีหนังสือสักตัวเดียวส่งมาถึงวันนี้มีของมาให้ตั้งเยอะแยะเนี่ยเราก็รู้แหละว่าจะให้เรากลับไปช่วยป้องกันแคว้นเจ้าเป็นมั่นคงทหารก็ก้มลงคำนับแล้วว่าท่านอย่าได้รังเกียจพยาบาทแคว้นเจ้าอีกเลยเหรียญพอพูดคำหนึ่งออกมาครับเป็นตัวตนของแกจริงๆแกบอกว่าเราเป็นชายชาติทหารไม่มีใจพยาบาทแต่อย่างใดใจนั้นก็อยากจะกลับไปทำราชการกับแคว้นเจ้าอยู่เนืองๆโอ้โหนี่ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับว่าเหรียญพอยังคงรอคำสั่งนี้มานานครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเหรียญพอจากคนที่เป็นคนที่มีอีโก้สูงเป็นคนที่มีมานะถือตัวเนี่ยได้แบกหนามรับโทษกับลิ่นเซียงหยูไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่มีจิตใจพยาบาทลิ่นเซียงหยูแล้วภายหลังเนี่ยรู้ว่าลิ่นเซียงหยูทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเขาถึงกลับแบกหนามถอดเสื้อรับโทษกับลิ่นเซียงหยู ในครั้งอดีตกาลเหลียนพอหลังจากนั้นก็จัดแจงรับเลี้ยงทหารรายนั้นต่อเป็นพิธีจึงกินข้าวโชว์ซะเลยครับเหลียนพอกินข้าวได้ถังหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เนื้อหมูอีกสามสิบชั่งเศษกินแล้วก็ใส่เสื้อเกราะแต่งชุดพร้อมรบขึ้นควบม้าออกไปอย่างเร็วครับรำทวนบนหลังม้าเป็นเวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็ลงจากม้าแล้วก็ถามทหารรายนั้นว่าเรารำอาวุธแล้วเหมือนกับหนุ่มๆแน่นๆดังนี้ท่านจะเห็นประการใดท่านจงไปบอกกับเจ้าเต้าเสียงหวางเถิดว่าเรายังคิดถึงบุญคุณแคว้นเจ้าอยู่ไม่ได้ขาดจะใคร่กลับไปทำราชการจงมีคำสั่งลงมาเถิดข้าพเจ้าขอเตรียมตัวณบ้านนี้ก่อนทหารรายนั้นก็กลับมาครับแต่ในใจนั้นคิดว่าเออเหรียญพอนั้นแข็งแรงกว่ากูอีกทำสงครามได้อยู่แต่ครั้นเราเองก็รับเอาทองของกัวไคมาแล้วนะสิน่าจะใช้ไปแล้วแหละแกก็แกก็เลยคิดหนักแกก็เลยตัดสินใจครับว่าจะมาบอกเจ้าเต้าเซียงหวางเป็นความจริงแต่ว่าเป็นความจริงที่เสริมเติมแต่งเข้าไปอีกเมื่อถึงเจ้าเต้าเซียงหวางจึงรายงานว่าเหรียญพอนั้นเป็นคนชราอยู่แต่กำลังวังชาก็ยังดีอยู่กินมื้อหนึ่งได้ข้าวถังหนึ่งเต็มๆแล้วก็เนื้อหมูอีกสิบชั่งเลยทีเดียวแต่ว่าเป็นคนน่าจะเป็นคนขี้โรคแล้วแหละเป็นน่าจะแก่แล้วเพราะว่านั่งอยู่กับข้าเนี่ยลุกเข้าไปถ่ายอุจจาระถึงสามครั้งเลยนะเจ้าเต้าเซียงหวางได้ฟังดังนั้นก็คิดพิเคราะห์ในใจครับคิดว่าถึงแม้เหรียญพอนั้นก็กำลังจะยังดีอยู่แต่เมื่อไปทำสงครามอยู่บนหลังม้าเนี่ยเป็นเป็นวันๆเนี่ยแล้วถ้าจะต้องลงมาถ่ายอุจจาระบ่อยๆเนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้เอานะนี่ก็คงแก่ไปแล้วแหละจึงไม่ได้มีรับสั่งมีคำสั่งลงไปครับว่าจะไม่ใช้ตัวเหรียญพอจัดทัพให้แม่ทัพคนเดิมรักษาแคว้นเจ้าต่อไปอีกครับเหรียญพอจึงรอเกอร์ครับแต่งตัวรอเกอร์เลยครั้งนั้นเมื่อเหรียญพอรอเกอร์ดังนั้นข่าวจะไปถึงแคว้นฉู่ครับแคว้นฉู่เห็นว่าแคว้นเจ้าก็ไม่ใช้แคว้นเว่ยก็ยังไม่ใช้อีกจะกลับไปแคว้นเจ้าเขาก็ไม่รับอีกจึงเชิญตัวเหรียญพอไปยังแคว้นฉู่ครับแต่เหรียญพอไปทำราชการอยู่แคว้นฉู่ก็เหมือนคนแก่ที่เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ฟังนะครับว่ากล่าวยังไงเสนอความคิดยังไงทหารในแคว้นฉู่ก็ไม่ได้ฟังไม่ได้เอาเป็นไม่ได้เอาเป็นแบบอย่างเหมือนดังใจที่เหรียญพอคิดไว้เหรียญพอเสียใจครับทำราชการไม่ได้สมดังหวังไม่ได้ทำงานใหญ่อย่างที่ตนเองจะได้ทำก็ป่วยตายลงณแคว้นฉู่ครับก็จบตำนานหนึ่งในแม่ทัพที่เป็นเอกในยุคสมัยจ้านกว๋ออีกคนหนึ่งเหรียญพอรายนี้เองครับขณะนั้นหวังเอ้าศิษย์ของเว่ยเหลียวก็ยังอยู่ณบ้านกัวไคครับเมื่อรู้ว่ากัวไคทำงานเนี่ยโหยอดเยี่ยมมากทั้งหว่านล้อมให้เจ้าเต้าเซียงหวางรับเอาเมืองจากแคว้นเว่ยแล้วก็เป็นฝ่ายที่ปะทะกับแคว้นฉินซะเองทั้งกันท่าไม่ให้เหรียญพอกลับมาแล้วเนี่ยก็ถูกใจมากครับจึงได้มาพูดกับกัวไคอีกว่าเมื่อท่านทำดังนี้แล้วท่านเสียใจไหมกัวไคก็บอกว่าอ๋อบ้านเมืองมันจะเสียก็เพราะชะตาเมืองไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครสักคนใดคนหนึ่งหรอกนี่แหละครับคือแนวคิดเดิมนะครับว่า ฟ้าดินเนี่ยเป็นตัวกำหนดชะตาบ้านเมืองก็เป็นแนวคิดที่ปลอบใจตนเองแหละครับว่าตัวเองไม่ได้ทำความผิดอะไรหวังอ้าวจึงถามว่าเมื่อแคว้นเจ้าเสียแล้วเนี่ยท่านจะไปอยู่แห่งใดกัวไคตอบว่าข้าก็คงไปอยู่แคว้นฉีไม่ก็แคว้นฉู่เมืองใดเมืองหนึ่งแหละที่จะเป็นที่พึ่งได้หวังอ้าวจึงตอบว่าทุกวันนี้แคว้นฉินก็เข้มแข็งนะแล้วฉินหวังเจิ้งเองก็รักคนที่มีสติปัญญาชุบเลี้ยงให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่อยู่ตลอดมาจากต่างบ้านต่างเมืองก็ไปได้ดิบได้ดีแล้วก็เมตตาท่านมอบสิ่งของมาให้ท่านขนาดนี้ท่านจงไปอยู่ที่แคว้นฉินเถิดกัวไคจึงสงสัยครับอ้าวนี่ท่านมาจากแคว้นเว่ยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไปรู้เรื่องอะไรกับแคว้นฉินตั้งมากมายหวังอ้าวจึงเฉลยครับว่าที่ข้ามาเนี่ยเพราะว่าข้าเป็นศิษย์เว่ยเหลียวและเว่ยเหลียวตอนนี้เป็นกัวเว่ยเป็นผบ.สูงสุดในแคว้นฉินแล้วก็มาครั้งนี้ก็จะให้ทองเนี่ยมามอบให้กับท่านถ้าได้แคว้นเจ้าสมใจแล้วเนี่ยจะตั้งให้ท่านเป็นขุนนางใหญ่แล้วเลือกนาไร่สวนพื้นที่ต่างๆในแคว้นเจ้าเนี่ยท่านอยากได้ตรงไหนก็จิ้มเอาได้เลยถ้าเสียแคว้นเจ้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหกลัวใครเป็นคนที่โลภครับนอกจากจะได้เป็นขุนนางใหญ่ในแคว้นฉินแล้วที่ทางต่างๆในแคว้นเจ้าเขาสามารถชี้นิ้วเลือกเอาได้เลยนี่คือข้อเสนอของหวังอ้าวที่ให้กับกัวไคให้ทำงานต่อไปกัวไครับคำครับโอ้โหดีแท้ที่ชินหวังเจิ้งได้มอบความไว้ใจแล้วก็รักใคร่เราขนาดนี้จงวางใจซะเถิดเราจะทำการบ่อนไส้แคว้นเจ้าให้ถึงขนาดจนไส้ทะลุไปเลยว่าแล้วก็ได้ทองอีกครับอีก สามพัน ตำลึงเป็นของแถมกัวไคก็รับทองนั้นไว้อย่างมีความสุขหวังอ้าวกลับมายังแคว้นฉินรายงานการปฏิบัติในการ ทำให้มีหนอนบ่อนไส้ขึ้นในแคว้นเจ้าเป็นแคว้นแรกคือกัวไคครับบอกว่าใช้ทองไปแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองยังเหลืออีก สี่หมื่น ช่างนำกลับมาคืนชินหวางเจิ้งจึงรีบส่งคนให้ไปบอกหวนฉีเข้าตีแคว้นเจ้าโดยเร็วครับสถานการณ์ในแคว้นเจ้าจะเป็นอย่างไรกัวไคนั้นได้เป็นหนอนบ่อนไส้คนแรกและข่าวล่ามาเร็วได้กระหน่ำซ้ำซัดแคว้นเจ้าเข้าไปอีกเมื่อสิ้นสุดเจ้าเต้าเซียงหวางบุตรชายคนหนึ่งขึ้นเป็นผู้ครองแคว้นเจ้าและมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะดีพฤติกรรมที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของความล้มเหลวของผู้ครองแคว้นเจ้าเลยทีเดียวครับเหตุการณ์ในแคว้นเจ้าจะเป็นอย่างไรติดตามกันในตอนต่อไปตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอพักโฆษณาหน่อยนะครับ แน่นอนว่าทุกท่านเนี่ยไม่ทราบว่าความจริงแล้ววณิพกมีห้องทำงานอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องครับ ห้องแรกก็ตามภาพที่เห็นครับ นี่แหละครับคืออาชีพหลัก ห้องที่สองคือร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งครับ ห้องที่สามคือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เล็กๆ พอเลี้ยงแมวเลี้ยงนกที่บ้าน และห้องที่สี่ก็คือช่อง YouTube เล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้ฟังอย่างทุกวันนี้ครับ จากสี่ห้องดังกล่าวนอกจากห้องแรกแล้วห้องที่เหลือเนี่ยล้วนเป็นความรู้ที่หาได้จากคอร์สเล็กๆครับ เรียนรู้จากนอกห้องเรียนจากประสบการณ์ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมที่แทบจะเป็นอาชีพหลักได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่ไหนครับ Future Skill เขารวบรวมเอาไว้ให้ ยกตัวอย่างครับ จากคนที่วาดรูปใช้โปรแกรมไม่ได้ คุณสามารถสร้างคอนเทนต์และเล่าเรื่องราวที่คุณอยากจะเล่าได้ อย่างคอร์สวาดภาพโดยใช้ iPad เหล่านี้ครับ หรือการตลาดออนไลน์เพื่อธุรกิจที่ท่านทำอยู่ณทุกวันนี้ หรือจะเป็นการหาเงินในอากาศ โดยที่ไม่ต้องลงทุนให้เจ็บตัวเสียวไส้ แต่ได้กำไรงาม ไม่ต้องถูกหลอกโดยแชร์ลูกโซ่ อย่างคอร์สนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แล้ววันหนึ่งก็ทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่อไปต่อยอดได้เรื่อยๆครับ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่นำเอามาบอกครับ เพราะว่ามีหลายเจ้าที่ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ แต่วณิพกเลือกสิ่งนี้ครับ เพราะว่าลองมากับตนเอง ความจริงไม่ต้องมีส่วนลดอะไรก็ถือว่าสุดคุ้มอยู่แล้วครับ แต่วณิพกก็ได้ขอส่วนลดมาให้เพียงพิมพ์รหัสตามลิงก์ตามคำอธิบายใต้ description ด้านล่างนะครับ ส่วนส่วนลดเท่าไหร่นั้นไปดูกันเอง เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ถึงไม่ลดก็ถือว่าคุ้มสุดๆกับรายได้ที่ท่านจะได้มาจากความรู้ที่ท่านจะได้ติดตัวไป เพียงราคาไม่กี่บาทนะครับ ถ้าซุนปินมีหุบเขาปีศาจของตนเองเป็นสถานที่เรียนรู้ศาสตร์วิชาต่างๆ Future Skill ก็อาจจะเป็นหุบเขาปีศาจของคุณก็เป็นได้ครับ